เขาบอก คนมีรอยสักกลัวเมียกันทุกคนจริงไหม
ไม่รู้เลยผมไม่มี ผมเป็นกัสโนว่า
แล้วเมียไปไหนอ่ะ
ผมไม่เคยมี
นี่ ร้ายจริงๆเลย จริงไหมพี่คนสักลายเขาบอกกลัวเมียทุกคนจริงไหม จบเลยใครมาพูดอย่างนี้เฮ้ยไม่ได้นะ ก็สวัสดีครับผม ก๊อตเดนเด้ร้านสักสระบุรีนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาดู ลายเผานะครับลายเผาที่เป็นงาน freehand ทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นงาน freehand ตอนแรก อันนี้เป็น ตอนแรกพี่เขาจะสักลายเผาที่เป็นประมาณเต็มหลังแต่ไม่เต็มมากตอนแรกที่คุยกับพี่เขานะ จะเป็นรูปประมาณรูป แบบประมาณรูปทรงสามเหลี่ยมประมาณนี้แหละ รูปทรงสามเหลี่ยม ผมก็ แนะนำพี่เขาไปว่าประมาณแบบ ให้เป็นหน้าให้เป็นรูปสัตว์เป็นรูปอะไรไหมอะไรเงี้ย พี่เขาก็ ไม่เห็นแบบอ่ะก็เลยแบบตัดสินใจยากที่จะเลือกแบบว่าเป็นลาย อันนี้ผมออกแบบให้เป็นลายมังกรนะเป็นรูปหน้ามังกร ตอนแรกอ่ะ พี่พอจำได้ไหม ว่ารอบแรกเลยเราคุยกันว่าไงบ้าง
โอ้ว่าไง
ตอนแรกพี่ตัดสินใจยังแบบว่ายังโลเลใช่ไหมเพราะว่ามันไม่เห็นแบบใช่ไหมว่าแบบ
ใช่ครับยังโลเล
มันจะออกมาในรูปแบบไหนถ้าเป็นหน้ามังกร
มัน ใช่ครับยังไม่เห็นตอนเสร็จ มันก็นึกไม่ออกนะ
ตอนแรกพี่เขาจะเอาแบบไม่มีเอาเป็นลายเผาธรรมดาธรรมดา เป็นลายแบบเป็นลายเส้นเป็นสามเหลี่ยมธรรมดาธรรมดาไม่ใช่แบบนี้ ผมก็เลยให้พี่เขาดูคร่าวๆ ให้พี่เขาดูผลงานที่ผมเคยทำไปอะว่ามันจะเป็นแบบนี้นะมันจะได้ มีความหมายมีอะไรเงี้ยให้พี่เขาเลือกมามันจะได้แบบ มีความหมายสักนิดนึงก็ยังดีแล้วทำไมพี่ถึงเอามังกร
มันเป็นราศีผมเองอะครับ
อ๋อผมจำได้แล้วผมจำได้แล้ว
เป็นราศีผมเอง ก็เลยเลือกที่จะได้ใช้เป็นหน้าของมังกร ใช่ครับ
ผมจำได้แล้วอันนี้ที่ผมจำไม่ได้เพราะว่ามันหลายเดือนแล้วนะ
ใช่ครับ
ลูกค้าผมเยอะลูกแบบว่าเพราะผมก็ออกแบบทุกคนผมก็ถามทุกคนประมาณนี้ ผมก็อยากให้มันมีความหมายไงเพราะสักมันติดตลอด แบบว่าถ้าเป็นลายเผ่าเฉยๆอ่ะผมก็อธิบายให้พี่ฟังว่าถ้าเป็นลายเผ่าเฉยๆอ่ะ ถ้าคนถามพี่เขาว่ารูปอะไรอ่ะ พี่เขาก็จะตอบไม่ได้ จะแบบไม่มี story สักเท่าไหร่ ประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นลายมังกรอันเนี้ย พี่เขาก็ใครถามว่าเป็นรูปอะไรก็เป็นรูปมังกรลายเผ่า แล้วก็เป็นราศีของตัวเองอ่ะยังมี story หน่อยยังแบบมีความหมายหน่อย ประมาณนี้นะ ที่วาดออกมาให้เป็นรูปมังกร ตั้งแต่แรกก็คือประมาณนี้คร่าวๆแล้วพอพี่เขาตัดสินใจว่าเป็นมังกรผมก็ เริ่มวาดออกแบบ ใน iPad คร่าวๆก่อน วาดออกแบบใน iPad คร่าวๆแล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูตั้งแต่ตอนแรกจะเป็นประมาณนี้
มันเจ็บนะพวกมึง ถ้าไม่แน่จริงก็อย่าลองเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนเอาเข็มมาแทงบนร่างกายมันเจ็บมันเฟี้ยวเลยแต่มันต้องมีความอดทนโคตรเจ็บโคตรทรมานกว่าแพ้จะกลายเป็นลวดลายศิลปะบนร่างกายที่สวยงาม ต้องแลกมันด้วยวิญญาณ สักจริงเจ็บจริงอย่าลอง ไม่แน่จริงมันอย่าลอง แลกมาด้วยความกล้าหาญ คนที่อ่อนเป็นแฟน แค่อยากมันไม่พอมึงยังต้องมีใจรักมันการสักมันงดงามแต่มันติดตัวมึงอีกนานใครอาจมองไม่ดี แต่คนไม่ดีดูที่ตัวเราต้องชนะความกลัวด้วยหัวใจเข้มแข็งและอดทนสิ่ง ลาปะบนร่างกายที่สวยงาม ต้องแลกมันด้วยวิญญาณ สักจริงเจ็บจริงอย่าลอง ไม่แน่จริงอย่าลอง แลกมาด้วยความกล้าหาญ คนที่อ่อนเป็น
คำเตือน การสักลายไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18ปี
อันนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ คืออันเนี้ยพี่เขาว่าอยากต่อลงไปที่แขน แต่ไม่รู้ว่าจะแบบ จะไม่หน้าอกดีไหม จะเต็มแขนดีไหม จะแขนข้างเดียวหรือแขนสองข้างอะไรเงี้ย พี่เขายังโลเลอยู่นะ ว่าจะเอาเป็นรูปในรูปแบบไหนดีประมาณนี้แต่ว่าอันเนี้ยคือพี่เขาจะทำเอาขอหลังให้เสร็จก่อน
ใช่ครับ
ส่วนแขนเดี๋ยวจะค่อยไปตัดสินใจอีกทีนึงว่าจะออกมาใน รูปทรงรูปแบบไหน แต่เท่าที่ผมคิดนะก็น่าจะเป็น แขนข้างหนึ่ง แล้วก็น่าจะมีแขนกับมีไหล่อะ แขนมาไหล่อ้อมมาไหล่ประมาณอย่างเงี้ย ถ้าให้ผมคิดนะ มีไหล่ประมาณอย่างเงี้ยข้างหนึ่ง สมมุติว่ามีไหล่อีกข้างหนึ่งสองข้างอ่ะจะเป็นไหล่ให้มันเท่ากัน ออกมาจากเขามังกร ไหล่มีไหล่สองข้าง แล้วก็ต่อมาเป็นเต็มแขนข้างหนึ่ง อย่างผมว่าแบบนั้นน่าจะโอเค ถ้าพี่ไม่อยากได้แขนสองข้างนะ แต่ใจก็คือว่าพี่ก็เป็นลายเผาเหมือนเดิม
ใช่ครับเป็นเขาเหมือนเดิม
ก็ผมก็จะเหมือนเดิมนะครับ ใครที่มาสักกับผมอ่ะ ผมจะบังคับใช้ยาชา ทุกคนนะครับ เพราะว่าถ้ามาสักกับผมอ่ะผมจะใช้เวลาสักนาน เกิน4 ชั่วโมงครับพอเกิน4 ชั่วโมงแล้วมันจะระบม มันระบมคราวนี้คือ บางคนก็ไม่เคยสักเลยก็ไม่ไหวอ่ะ ผมก็บังคับใช้ต้องใช้ทุกคนนะครับ ไม่งั้น เพื่อการดิ้นด้วยกันอะไรด้วยครับ เพราะสักเนี่ยมันก็เหมือนกับผ่าตัดดีๆเลยนะครับ การสักเนี่ย มันเจ็บนะ ใครที่บอกว่าสักใช้ยาชาแล้วไม่สวยไม่อะไร จากที่ดูผลงานผมทุกอันนะผมใช้ยาชาหมดนะครับ ต้องใช้ครับ เพราะผมกลัวลูกค้าเจ็บผมขี้สงสารเนี่ยกันดิ้นกันอะไรด้วยครับ หลายๆอย่างใช้ดีกว่าครับ ใครที่บอกว่าสักแล้วใช้ยาชาไม่สวย ผมมองว่าไม่เกี่ยวครับ ผมยังยืนยันคำเดิมนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้ยาชาแทบทุกคน ทุกคนก็น่าจะเห็นผลงานผมแล้วครับ พวกสีขาวหรือขาวดำอะไรเงี้ย ก็ไม่มีผลอะไรครับ ยาชา ไม่มีผลต่อผิวครับ เพราะผมคิดว่ายาชามันทาแค่ผิวนอก สักมันลงไปลึกกว่านั้นนะครับ หรือถ้ามันมีผลจริงๆในเชิงวิทยาศาสตร์ ผมก็ว่าน่าจะไม่เยอะ น่าจะแบบมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกถ้ามันมีผลจริงๆนะ บางคนอาจจะแพ้ยาชาหรือว่าแพ้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะส่งผลได้นิดๆหน่อยๆเป็นผื่นเป็นอะไร แต่พอผื่นหายก็มันก็ไม่เกี่ยวกับรอยสักอยู่ดี เพราะนั้นมันเป็นเรื่องของการแพ้ยา อันนี้คือในความคิดผมนะในความคิดส่วนตัวผมคิดประมาณนั้นนะเรื่องยาชานะครับ แต่ถามว่ามันเจ็บมันมีเจ็บไหมมันมีบ้างครับมันมีบ้างในตอนหลังๆ ตอนที่ยาชาหมดฤทธิ์หรือว่าตอนที่ย้ำเยอะๆอะไรเงี้ย อาจจะมีแบบบางจุดที่ยาชาหมดฤทธิ์หรือว่าบางจุดที่มีผิวเป็นร่องเป็นหลุมเยอะๆยาชาอาจจะเข้าไม่ถึง อาจจะมีเจ็บบ้างลูกค้า ที่สักกับผมบ่อยๆก็จะรู้ดี นิดๆหน่อยๆมันต้องมีสะกิดสักหน่อยนะ ประมาณ 10% ที่มีเจ็บ ถึงไหมพี่ถึง 10% ไหมที่เจ็บ
ไม่ถึงหรอกครับ
ไม่ถึง ช่วยได้เยอะกว่านี้
ไม่ได้เยอะ
เอาแล้วพี่รู้จักร้านผมได้ไงตั้งแต่แรก
อ๋อ แรกๆไม่รู้จักไงเลยก็ เรา search ดูตามสื่อออนไลน์เลยครับ แล้วก็ ดูจากหลายๆที่ดูจากผลงานหลายๆจุดว่าที่เนี่ย work สุดสำหรับผมละเราก็เลยเลือกที่จะเข้ามาที่นี่ เดินทางหน่อยไม่ว่ากัน
แต่ก็ไม่ไกลเนอกจากที่พี่มา
ไม่ไกลไม่ไกลมาก
ของพี่ก็ขายพี่ขายอะไรนะ
ผมทำร้านแต่งรถอยู่ครับ
แต่งรถกระบะใช่ไหมพี่
ใช่แต่งรถใหญ่นะครับพวกรถยนต์ต่าง
อยู่แถวไหนพี่
ๆอยู่คลองหกธัญบุรีฮะ แวะไปกันได้
สาย ซิ่งก็น่าจะรู้จักพี่ดีมั้ง
ไปเลยฮะร้านกมลการยางสายคลองนะรู้จักกันดี ครับ เจอกันแน่นอน
<laughs> สายแต่งรถเนี่ยติดต่อพี่ได้ สายกระบะซิ่ง
ครับ
ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้ง ข้อมูลเพจของพี่เอาไว้เผื่อเข้าไปดู
ได้เลย
ไว้ตัดสินใจข้อมูลเพจข้อมูลติดต่อของพี่เขา
ได้
ใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็หาร้านอยู่ก็ จัดเลยร้านพี่เขา อ่ะยังไงเดี๋ยวผมขอทำงานก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จของรอบนี้กันครับโอเคครับ
ไม่แน่จริงก็อย่าลอง และมาด้วยความกล้าหาญ
อ่ะก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับมังกรนะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ ดูใกล้ๆกันก็ประมาณนี้นะครับ
การสักมันงดงามแต่มันติดตัวมึงอีกนานใครอาจมองไม่ดีแต่คนไม่ดีดูที่ตัวเราต้องชนะความกลัวด้วยหัวใจเข้มแข็งและอดทนสิ่ง ลาปะบนร่างกายที่สวยง ต้องแลกมันด้วยวิญญาณ สักจริงเจ็บจริงอย่าลอง
ส่วนนี่คืออันนี้ไอดอลพี่เขาดูมาจากคลิปนี้นะ นี่ก็เลยแบบเรียกมาโชว์ตัวสักหน่อยเนี่ยอยากเข้ากล้องอะ <laughs> ไงล่ะ นี่
มีความเท่อยู่แล้ว
<laughs> ก็โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจลายเผ่าลายที่ไม่ซ้ำใครในโลกเป็นงาน freehand งานวาดมืออะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามมาก่อนได้นะครับ สอบถามเรื่องราคาเรื่องอะไรก่อนได้สอบถามแล้วไม่สักก็ได้นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะ ก็ถามได้พูดคุยสอบถามกันได้ครับทักแชทเข้ามานะครับ อ่ะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนท่านใดที่จะติดต่อซื้อของเรียนสักหรือว่าจะสักลายสามารถติดต่อได้ที่ Facebook นี้นะครับชื่ออาคมกำเนิดพรหมนะครับเฟซผมจะมีเครื่องหมายถูกอยู่ข้างหลังนะครับถ้าไม่มีแสดงว่าเป็นเฟซปลอมนะครับ แล้วส่วนไลน์ TikTok ก็จะเป็นพวกอันนี้เท่านั้นนะครับถ้าอันอื่นที่ไม่ใช่แบบนี้คือของปลอมนะครับเพราะว่าตอนนี้ พวกเว็บผีอะไรเอาของผมไประบาดกันทั่วว่อนไปหมดนะครับยังไงพี่น้องท่านไหนเห็นก็ฝากกันด้วย อ่ะโอเคขอบคุณมาก